มันก็เท่ากับเงินบาทถ้าใครจะไป ยอมแลกกับเงิน 8,000 นะครับท่านก็ขาดทุนเท่านั้นเอง นะครับ ประเด็นแรกเลยนะครับเงินนี้คือการเติมเงิน 10,000 บาทเงินบาทนะครับเข้าไปในกระเป๋าเงินดิจิตอลให้กับประชาชน มันเท่ากับ M1 มันก็คือเงินนั่นแหละ นะครับเพียงแต่ว่ามีเงื่อนไขเล็กน้อยเช่นห้ามไปใช้หนี้ห้ามไปกินเหล้า ห้ามไปกินสูบยาเสพติดนะครับ ต่างๆเหล่านี้นะครับมันเป็นเงินที่มันมีข้อจำกัดเล็กน้อย มันก็เท่ากับเงินบาทถ้าใครจะไป ยอมแลกกับเงิน 8,000 นะครับท่านก็ขาดทุนเท่านั้นเองนะครับในประเด็นแรกนะครับสองนั้นต้องเรียนอย่างนี้ครับว่ากลไก ในการ ตรวจสอบเนี่ยนะครับข้อมูลทั้งหมดจะถูก บันทึกด้วยระบบบล็อกเชน นะครับซึ่งจะไม่มีใครไปแก้ไขตัวเลขรายละเอียดได้ นะครับในโครงการของรัฐในอดีตรัฐบาลชุดที่ผ่านมา ก็มีกลไกในการที่จะเติมเงินผ่านประชาชนเช่นเดียวกันบางนโยบายนะครับสุดท้าย มีเรื่องทุจริตคอร์รัปชันผมเข้าใจว่าเราราวร้อยกว่าเรื่อง ร้อยกว่ารายนะครับก็ฟ้องร้องกันไป เรื่องนี้เช่นเดียวกันครับหากมีกระบวนการเช่นว่าเกิดขึ้นนะครับด้วยกลไกที่เรามีระบบบล็อกเชนเป็นตัวบันทึกต่างๆเนี่ยนะครับ สุดท้ายเราจะสามารถทำการ trace back ทำการตรวจสอบย้อนกลับจนกระทั่งพบเจอกับผู้ที่กระทำความผิดและดำเนินคดีได้ทั้งหมด นะครับเรามีความเชื่อมั่นในส่วนนี้
คือเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยคือเหมือนรัฐบาลเตรียมอุดรอยรั่วตรงนี้ไว้แล้วใช่ไหมคะ
ถูกครับแล้วเราได้ตั้งคณะเราได้มีข้อเสนอ ซึ่งจะต้องเข้าสู่ที่ประชุมนะครับจริงๆแล้วนี่พูดก่อนเนี่ยนะครับมันจะมีข้อเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการอนุกรรมการซึ่งได้สั่งการให้หน่วยงานไปทำมา1ข้อ คือในคณะอนุแล้วก็คณะกรรมการนโยบายนะครับมีส่วนงานไม่ว่าจะเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ว่าจะเป็น DES ตำรวจไซเบอร์นะครับ มหาดไทยนะครับอยู่กันครบเลยครับเราได้มอบหมายให้ไปทำโครงในเรื่องของการตั้งอนุกรรมการอีกชุดหนึ่งเป็นอนุกรรมการในการ ติดตามตรวจสอบเรื่องเหล่านี้
แหล่งที่มาของ
นะครับ